สวัสดีครับต่อเนื่องนะครับศาสตร์พับครับศาสตร์พับนี่ วิธีการผลิตนะครับนี่ เดี๋ยวหมู่หลังพอดีมาถ่ายทอดการตอนเพิ่นตำอยู่ครับนี่ อันนี้ผลิตด้วยครับนี่ของนางขานทองรุนจันทร์ครับ ติดต่อผมได้ครับ แต่ว่าต้องมีค่าส่งด้วยครับบ่ได้เพราะว่า ผมบ่ได้หยังครับ ผมได้ความสุขใจครับ นอกจากเราสิปันให้ครับแล้วค่าได้หลายครับ <laughs> นี่ครับคนเฮ็ดได้ครับนี่นี่แหละคนผลิตครับนี่ ยิ้มได้ไหม <laughs> นี่ได้คนเฮ็ด สุดยอดไอ้นี่คนเฮ็ดเออนั่นหลานซ้ายเพิ่นได้อครับนี่เด้อ
โอ้ยหนีแม่หำ
<laughs> เอ้าต้องคลิป เอฟ ซี ผมบนข้างนอกเด้ออันนี้ต้นราชพฤกษ์ครับซื้อในทางการครับบ้านเฮาก็ต้นดอกคูณนะครับนี่ ดอกคูณโอ้ยบ่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวช่วงมันมีดอกปีหน้าวันนี้มาถ่ายเบิ่งนะครับ โอ้พี่ครับอ่านี่ผักอันนั้นเด้อครับนี่แมงรักครับ คนไทยเอิ้นแมงรักบ้านผมเอิ้นผักอีตูครับผักอีตูเด้อผักอีตู ผักอีตูครับอันนี้ก็อ่ากก หยกมรกตครับนี่กวกมรกต เป็นนั่นเป็นนั่นนั่นเด้อครับไม้มงคลนะครับหยกมรกตนี่ อันนี้ก็โกศลครับอันนี้ก็สน โกศลครับ โกศลครับหยกมรกตแพงเลยครับนี่อันนี้โกศลพันหนึ่งครับอันนี้ก็วาสนานะครับวาสนาวาสนาวาสนาสมภูครับอันนี้ อันนี้ก็โกศลอีกพันหนึ่งครับโกศลนี่นี่พันหนึ่งครับนี่พันหนึ่ง นี่โกศลพันหนึ่งอันนี้ก็โกพันหนึ่งอันนี้ก็พันหนึ่งโกศลด้วยกันครับตระกูลโกศล อันนั้นปาล์มนะครับ อันนี้ต้นแค่ครับต้นแค่ แค่ครับแค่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  แค่ขาวครับแค่ขาวแค่แดงยาย แค่ขาวครับ โอ้พี่ครับไฮไลท์ครับพี่ มาทางพี่เนี้ยออกดอกใครมาพี่ อันนี้โป๊ยเซียนครับโป๊ยเซียน เวลาออกดอกงามๆเลยครับเดี๋ยวจะมาถ่ายเบิ่งเด้อ อันนี้ก็ผักผักหอมใบเลื่อยเด้อครับนี่ อัน บ่อทั้งใต้นี่หอมใบเลื่อยทั้งเทิงนี่ต้นดอกทองอุไรครับนี่ ทองอุไร ข้างบนนี่ทองอุไรข้างล่างจะเป็นหอมใบเลื่อยครับ หอมใบเลื่อย อันนี้นั่นเด้อครับนี่มะระขี้นกครับมะระขี้นกเป็นยาพร้อมเลยมะระขี้นกนี่ ยาเขาเรียกว่ายาต้านนี่ยังหรอบ่ฮู้ละต้องฮู้ว่าเป็นยา อันนี้มะยงชิดครับนี่ลูกจะหวานๆนะครับถ้ามะยงชิด ถ้าเปรี้ยวๆเขาจะเรียกมะปราง อันนี้คือขมิ้นมันบ่ยาย อันนี้ขมิ้นครับขมิ้น ขมิ้นครับขมิ้นขมิ้นขมิ้น ขมิ้นเหลืองอ่อนนะครับ โอ้มาชมสวนครับโอ้ อันนี้ผักผงชูรสด้วยครับอันนี้ผงชูรส อันนี้พริกครับข้างหลังพริกอันนี้ตะไคร้หรือหัวจิงไคร้ครับ โอ้อันนี้ดอกจานครับทองกาวภาคกลางเขาเรียกทองกาวอีสานบ้านผมเรียกว่าต้นจาน อันนี้ก็อ้อยนั่นด้วยครับนี่เอ้ยหญ้าครับหญ้าหญ้า หญ้าไปได้หญ้างัวงัวคนเขาปลูกให้งัวกิน อันนี้ก็โอ่งผสมสมุนไฟเลยครับเขียวอื้อตื้อมีแต่ปุ๋ยครับนี่ โอ่งปุ๋ยครับอันนี้ อันนี้ก็บัก <laughs> มันเขียวครับโอ่งปุ๋ยครับ อันนี้ก็โอ้ อ่าบักฮุงเตี้ยครับบักบสูงอันนี้ม่วงไข่อีกต้นหนึ่งครับ อันนี้ก็คือมะไฟครับต้นเล็กถ้าอยากอยู่ต้นใหญ่ต้องอยู่บ้านผมนะครับมะไฟนี่ต้นเล็ก อันนี้ว่านหางสร้างนะครับนี่ว่านหางสร้างครับนี่ ว่านหางสร้างต้มแก้นั่นครับบ่แม่นแก้ครับแต่รักษาโรคไตครับแม่นทุเลาครับโรคไตว่านหางสร้างอันนี้คือกระทกลก อันหน่วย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 เหลืองหน่วยม่วงเนี่ย หน่วยเหลืองนะครับกระทกลกนะครับ ถ้าอยู่ดูเฟื่อยใหญ่ต้องมาอยู่บ้านผมนะกระทกลก อันนี้ผักแพรวครับพี่น้องรู้จักผักแพรวไหมครับผักแพรว อันนี้น้อยหนาครับต้นนี้สวยสวยครับน้อยหนา นี่นะครับผักเสียนผักเสียนมาเด้อบังเด้อ เอฟ ซี บ่ต่างประเทศบังเด้อครับนี่ผักเสียน ผักผักเสียนอันนี้ต้นอ่าอันนั้นเนี่ยนะครับหมากใต้ใบนะครับนี่เออต้นน้ำนมราชสีห์อันนี้เป็นสมุนไพรครับน้ำนมราชสีห์นี่ โอ้อันนี้บัวบกเจอบัวบกแล้วครับนี่ครับบัวบกของแท้ครับนี่ นี่ครับเพราะว่ามันอยู่บนบกครับบัวบกของแท้ อันนี้อ้อยครับอ้อย อ้อยนี่เขาไปทำคั้น ขายขวดละสิบบาทครับขวดเล็กขวดใหญ่ยี่สิบ โอ้หมากน้ำนมก็มีครับนู่นอยู่หลังต้นมะม่วงเขาเรียกหมากน้ำนมครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆหมากน้ำนม นี่ครับอันนี้นะครับเรียกหมากน้ำนมบ้านผมภาษากลางไม่รู้เรียกอะไร หมากน้ำนมอันนี้มะม่วง โอ้ พามาดูครับมาตรวจลูกน้ำยุงลายเลยครับผมเป็นอสมครับทุกวันศุกร์ต้องตรวจลูกน้ำยุงลายอสมสมชายคุณศรีครับ ส่วนที่รับผิดชอบ อ่าแค่นี้นะครับคลิปนี้เอาดอกไม้สวยๆครับสวัสดีครับพบกันคลิปไปต่อไปนะครับถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพ่อสมชายคุณศรี กับพ่อสมชายคุณศรีสองด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ